สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
หน้ากูดีกูมึงสิบเท่าเบียร์แนมจะไกลมานี่หน้ามึงใจคือแตกเตาแต่กูถามมึงแน่
เออ โอ้มันเป็นได
มันแหล่หน้าดำมันสั่นหีสีดำสันไผเจ้า
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยนายก็บอกบอกบอกกล่าวกูให้เบาเรื่องนี้เรื่องกินนี่อยู่
อ้าเอาเถอะแต่ในคลิปจะเราก็เบาหรอก
ให้น้องจกจกเอาไปนี่ บ่บ่มากินวะ ว่าเขาจะเอาไปกิน
กินข้าวแล้วก็บัดทีนี้ก็คาบคอกัน
ทิปเขาไว้ในรถบัดนี้
เออ
ห่อเขาได้บัดนี้ห่อเขาได้บัดนี้
ขาดจกวันนี้
เอาเพิ่นเอากล้องเข้ามาให้พร้อมติ
เออ
เออเล
เอาไปิเลยทิปเขา
ศ
ของย่างนี้
ที่ขาดเจ้านังมือลูกน้องตัวอยู่ กิ๊กกิ๊กจอมเสร็จรุด
ขอบคุณพ่อใหญ่นะคะ เอฟซี
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่โอ้
พ่อใหญ่มันใส่เดี๋ยวนี้
จักแล้ว
โอ้ตดก็เด้อ
ขอบคุณแม่ใหญ่ เอ้าบ่มีหม้องจอดติออกไปแล้ว โอ๊ย มาสูนเถอะ
ชยายุทธเขาแท้ขาไทยเขาแท้
เห็นบอกแม่ดมเราดมต้นพญากันชัยนาแลคือข่อยเลย
โอ๊ย
ข่อยบ้าข่อยนาแลเนี่ยข่อยดมต้นพญากันชัยเดี๋ยวละมันแหลงบนต้นข่อยดม
กินแล้วก็ตดสู่กันดม โอ้ย เมียเนาะ ฮะ
ต้องไปอื่นมั้ย
ติ
อิหยัง
มันเห็นอยู่มันบ่มากินก็สร้างแต่มันแล้วมันยิงอะ
ห่าง
บ้านใด
มันคือเหลียวมากความชนี่เป็นร้อยคนละ
ว้าย
โอ้ยคือรถนับไรกันคือรถสนั่นอยู่
จับลาบอยู่
จนเอาไปบ่เหมิดรถน่ะ
<laughs> โอ้ยบ่แม่นนะ
คนรูปหล่ออ้ายก็หล่อ
ไอ้เจ๊กินข้าว
เอออ้ายก็รอเนาะ
เออ
เอามีฮอดอันนั้น มีมถ่ายได้บ่
โอ้กระไดเหมือนละเบียร์โอ้เบียร์
<laughs> ขอบคุณเด้อ ผู้หนึ่งถามท่าผู้หนึ่ง เออได้อยู่ <laughs>
เอาตัว
ข่อยเยี่ยมแล้วตอนนี้
เศร้ามาก
มีฮอดอันอิหยังเกาะพาราพารามอเตอร์
แซ่บแซ่บ
บ่แม่นพาราเซตามอลเด้
เอาเดี๋ยวไปใส่เดี๋ยว
<laughs>
สองถุงไปเลย
พ่อเอาเดี๋ยวไปกับเขาบ้างไง
เอาไป
โอ้ยมันบินขึ้นบ่ได้ดอก
ตบ
<laughs>
งานตบ
หนักว่ะ น้ำหนักเกิน
น้ำหนักเกินพาราขึ้นบ่ได้
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ไปจอดรถไอ้พุ่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พุ่น แวบแวบ แวบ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 
จับ
มาจะเอาไปไหนทีหลัง
นี่เดี๋ยวเอามาละมากินข้าว
ผู้หญิงมาพอดีเลย
ฮะ มากินข้าวเร็ว แต่มะฮงเออมันบ่แล้วตัว
เออ
ไม่มีมะฮงไม่มีปลาแดกไม่ได้นะลูก
เออ นี่นี่นี่
โอ้ยผู้ล่ะผู้ล่ะ
น่ะในเงินเหรอเห็นบ่น่ะ
มาหอยก็ได้เงินเลยเห็นบ่นั่น
มาอะไรล่ะแม่ใหญ่มึงเลย
แม่ใหญ่เมืองเลยเด้อ
เรียกก่อน
เอาเป็นแค่แบบแม่ใหญ่มึงเลย
เออ
ครับวันนั้น
ป้าคือ
อะไรนะ
แม่ใหญ่
ท้องหนาแท้
แม่ชื่อว่าใหญ่ แม่ใหญ่
เอานี่
แม่ใหญ่
ของแม่ใหญ่เมืองเลยของพี่ใหญ่นั่นแหละ
ใช่ใช่
ท้องหนาแท้
แซ่บ เอา
เอา
เออนั่นแหละแซ่บ
ครับหวานแซ่บแซ่บ
เอามาให้บ่แม่นติ
เออบักขามหวานแซ่บแซ่บ
กับข้าวอร่อย
อีเดีย
ข้าวอร่อยมากทำไม
มีข้าวต้มมี
หอยหลากก็มีคุณ
กับข้าวขอบคุณพี่ใหญ่นะครับ
หอยหลากก็มี
น่ะ
ไปเอกสวัสดีครับ
พี่ใหญ่เมืองเลย
สวัสดีครับผม
ผมผมผม
ฮะ
เดี๋ยวสิเฮ็ด
ใส่
ป้า
กับข้าวอยู่จักหน่อย
กรอก
ท้อง
แกงหน่อไม้
ท้องพ่อการใช้ไหม
ยุ่นยุ่นนี่ให้เบิ่งเด้อข่อยหัวดีดี
สิระเบิดแล้ว
เชฟกระทะเกียบ
เออ
เอาโอ้ย
ยุ่นยุ่นกระทะดีดีเจะยุ่นจะยุ่นแบบ
เออ
เรากำลัง
ไกลๆเลยเด้อ
เรากำลังดังเลยนี่
โอ้ยเราดังคักเด้อ
เป็นอย่างนี้
คลิปเรา ทำเงิน
เรียกกระทะเหล็ก
หลายแสนเลย
ป้าเพิ่นมีข้าวมีหยังมาให้
อันนั้นลวด
นี่มี
ขวาง
พร้อมตัวน่ะ
พร้อมเลยมีกับข้าวพร้อมเลย
โอ้ที่ว่ากินได้เลย
กินได้เลย
แกงหน่อไม้แกงเห็ดซื้อมาแต่ตลาดวันเสาร์แช่ตู้เย็นไว้
ขายกับเขาไปถ่ายคลิปเลี้ยวกันอันหยัง แม่เต้นน่ะ
เออ
อันผู้ใดก็ว่า กูล่ะ ยายเอกที่ว่า
เอา
เออ
ผู้ใดคืออยู่สูง
เต้นเฮาอยู่ทั้งสูงเลย
เจ้าใครเออ เจ้าใครเขามาขายเต็มเร็ว
โอ้ยเชฟกระทะเล็กเลยแต่เชฟเชฟกระทะ
เกี่ยวน้ำไหมล่ะเนี่ย
ว่า
ห่างก็เลยจังหน่อย
ที่กระทะห้างเกือบห้างโยนโยนถวยมาทั้งทีบ่
อร่อยไหมลูก
<laughs> ห่างหอดก้น
มีสิทธิ์แล้วมีงาน มีแนวกินมี
มะขามหวานหวาน
หวานบ่
<laughs> หวานหวานเอา เลือกบางอย่างดีแซ่บเด้อมันมีอีกพันหนึ่งอีหยังบุมีแตะดูก
อันนี้
น้อยหน่อยๆนะ
ทุกหนังแสบนี่ทุกหนังอันนี้แสบอันนี้มันใหญ่มันอันนี้
มันจังเนื้อหลาย เออนี่แหละนี่แหละมันมีแต่ใน
อันนี้
แคบหมูเขาอยู่ในรถอะที่บักหลายเอามากินกับตำบักหุ่ง
แซ่บเลยนี่เนาะ
ไม่หน่อยเด็
กากไก่ก็มีแคบหมู หนังไก่ทอด เอาบ่ไม่แคบ
โอ้ กินอยู่ตอนดึก
เมื่อคืนนี้เพิ่นเอาฝากอยู่
เออ
เออเดี๋ยวเอามาให้
ตลาด
โอเค
อันไหนเนี่ยไหนแกงขี้เหล็ก
แกงบอล
บ่ แกงแกงนางหวาน
นั่นล่ะอัน
เสียบเลย
มาให้น้ำนั่น
เคยแกงกินอยู่เสียบเลย
อยู่ในถุงเหรอแล้วเอามาให้
เพิ่นอ ยู่นี่เขาเจ้าแกงใส่หนังหมูแหม
แม่นเสียบเลยเคยกินอยู่
เอออยู่บ้านบ่ใส่หนังหมูแล้วใส่
หมูใส่กระดูกหมูก็แซ่บ
ใส่หมดแดงจังซี่ไข่ใส่ไข่มดแดงจังซี่เออ
เอาพี่นุ่นเด็
จอดรถอยู่จ้ะ
ไอคิวล่ะ
แต่ว่าบ้านนู้นสิใส่กะทิ
มาไหม
โอ้ยอย่าว่าเถาะ
กันย้ายแล้วไปน้ำย้ายเลย
บ่มักกับข้าวใส่กะทิ
บ่มาน้ำซ้ำ
เออ มันบ่อร่อย
ว่าเพิ่นว่าปูสาดสาดแล้วตัวน่ะ
นี่ถุงนี่
โอ้ยอันอันอีหยังก็บ่ทันได้ลงจนได้บีบแตรเอาเออเขาเจ้า
ว่าในห้องตั้งเวทีเดียวเต็มแล้วบ่
เออ
จองเจ้ งานฟรี
ของอีหยังก็บ่ทันได้ลงแหม
งานฟรีเจ้
วันเสาร์ไปตลาด
ฮะ
งานฟรีติจ้ะ
บ่ฟรีนะ
ไปตลาด
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อบัตรเด้
บ่ฟรีเพิ่นซื้อบัตรเดะ
โอ้โอ้เพิ่นเอาบัตรให้เบิ่งอยู่เนาะที่เฮาไปตลาดน่ะเนาะ
คือว่าร้อยห้าสิบ
แม่นไปตลาดมื้อเช้า
มันยังมาเดี๋ยวเพิ่นมาเอาของให้หลานเพิ่นมาอยู่หั่น
เออ
พวกเราไปตลาดมาดิ
นั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นขอถ่ายรูปแล้วเอาเนื้อให้ให้อิหยังก็ให้อิหยังแนว
โอ้ยมันได้ของฝากบักหลาย
ตัวเองกินข้าว
อ่ามื้อเช้านะ
มา
นี่เด้ห้องน้ำ
อุ๊ย
เพิ่นมาถามหาเสื้อ
ใกล้ๆเอง
แม่นแต่ว่า
เผื่อบ่
แต่ว่า
น้ำมันบ่ค่อยไหลปานใด
แต่มันเป็นทับซ้อนบ่
เดี๋ยวบ่ได้เอามานะ
อื้อ
ฮะเปิดอะกับผู้องลงอยู่
โอ้
โอ๊ย โอ๊ย <laughs> เฮ็ดบาปลูกข้อย แซ่บคือเก่า
ตอนนี้บ่ทันแตก
กินโลดคำใหญ่กว่าเก่า
อืม ทำไงกว่าเก่า
เลิกเลิกไป
มุมเลย
แสดงว่าแสบอยู่แต่ว่าแสบอยู่
ในนี่สนใจอยู่นี่เพียงเพียงบอล
กินแต่ตำบักหุ่งนี่แหม
โอ้ยกระตาเก่า
แซ่บดีบ่เอก
เนี่ยเคยกินอยู่
ข้าวอ่อนๆหมกปลากระแสบเลย
แอนสไตล์แบบ จังไรจังไรแน่
เจ้ามาก
เออ แม่นแล้ว
แอน
แต่ว่ามี
อาลีบมาหรอ
ของใหม่
มาแล้ว น้องไปแล้วพู้น บ่แม่นอยู่ทางหน้าพู้นบ่
บ่ได้เขย่าได้
หน่อไม้แกงเห็ดแกงหน่อไม้ใส่หมู
ย่างกายไปว่าหั้นไปก่อนอิหล่ามาว่าหั้น
มันอัดชันทั้งในมืออื่นมือแรงนี่ที่มีเด็ดกว่านั้นเต้นแล่นเรื่องมือแรงนี่หายว่าอยู่ข้างในให้เต้นตี
เออโอ้
สิแลนจังไดวะ
ลังกาเลย คนดูเป็นแสนเหรอเด้
จาก
แต่มันสิแลนจังไดวะ
เอาเสียนนท์สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม แม่นหยังอีก
โอ้ย
อย่า
พอกินมาสั่น
โอ้ย
บอกได้ไปตีกันอยู่กับตลก
ยังแตะดูก
มันคือผู้ชายเนาะมันคือมีผัววะ
โอ๊ย
เจ้าต้องไอ้มันเด้พอเจ้ายังมีผัว
อายแล้วเนาะกูบอกเงินบ่หลายคือมัน
เออ
อุ้ย เงินมันไก่สิหมดแล้ว
โอ๊ย <laughs>
เขาไก่สินี้แล้ว
เอาโอ๊ย
เดี๋ยวมันก็ให้
มันไปเป่าได้เขา
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็เช็คอิน มุกดาหารบัดนี้
เออ
กลับไปหาแม่แล้ว โอ้ก็หูมันดี
ไปเป่าได้เขา
ฟาดก็ว่าอีกคักแท้
ฮะ
ว่าอีกคัก
ก็ว่าให้ลูกคัก
มานี่ดิติหลวง มึงก็มา
ถามหวานเมืองเลยบ่นี่
มึงก็มาเถียงมันในขั้นนะเปียง
เลี้ยงมา
ฮะ
เสียงบ่ได้แม่ก็จริง
ได้ คือพวกจริงที่เดียวเชื่อแล้วนะ
ส้มผักบ่ทันได้เป็น คือจั่งเพิ่นคั้นแล้วเพิ่นเอามาให้เลย
กูบอกให้มึงไปอาบน้ำไปเปลี่ยนหนาไหม
เอ้า
ไปอาบแล้ว
หนามันคือเก่าแท้
มันเก่าซื่อๆบ่ได้ติเจ้าดมตอนเจ้าละนางข่อยเก่าเบิดแล้ว
มานอน มันสิบ่ได้เจ้าอยู่เจ้าแม่
กินข้าวแล้วแล้วก็ตดสู่กันดมว่าหั้น
นี่ตัวอาจารย์บาทแล้ว จะตีห้องบอกเลย
อาจารย์บ้านเราคือห่าวแท้ยามมื้อคืนน่ะ
อืม
เออ
ดีด้วยสั่น
ตอนเช้าเบิ่งบ่ได้เลยล่ะเอ้ยตอนเช้าเบิ่งบ่ได้
ตอนเช้า
ยามเช้ามาว่ามันงัวป่วย
ตอนเช้า
ตอนเช้า
อาจารย์บาทหอใจเลย บอยบอนอนก่อน จอนนอนนอนไปเลยไปเลย
เราห่าวอะไร
วันนี้จมแล้วอุ้ยไอ้คือปวดแอวใช่ป่ะ
จะ จะว่ามือแรกนี่มืออื่นนี่สิได้ออกสวยเพราะเขาอยู่ข้างใน ไปพร้อมรถบัสเหรอ
อ๋อพวกนี้ห้องน้ำ
ใกล้อยู่เลยเนาะสองร้อยกิโลเนาะ
สองร้อยสี่สิบห้าโล
ส่ำเรามามื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ก็สองร้อยสี่สิบหกโล
ช่วงนี้สองร้อยกว่าสามหมื่น
แต่ว่าหลังจากมืออื่นแล้ว
เออ
เก็บนะ
แค่นี้ลอยกว่าลอยกว่า
เก็บเข้าไปอาบน้ำก่อนแล้ว
จ้า จ้าจ้าจ้า
อ่าเขาอยู่พ้นแล้วก็บัวไล่ก็ใกล้ๆกันบัวไล่ไปโคราชใกล้ๆกัน
อืม <chuckles>
เอางี้ไปอันยังเกาะเท่
แม่แม่แม่แกะอันนี้
ไปจักโมง
แกะแม่ลูก บ่มีคนกิน ย้านมัน อั่นเซากรอบ
ไม่ใช่ คืนนี้น่ะไปเททอง
ก็เลยเซา
ดูบางบางคนก่อน
ก็เลยปิดไว้
เรียกท้องประมาณ
ทุ่มหนึ่งเพิ่นจะมาอัพเปิด
หกโมงครึ่งเลยมั้ง
เอา
ทุ่มหนึ่งเพิ่นมาทุ่มหนึ่งคือว่าทุ่มครึ่งเดี๋ยว
ทุ่มหนึ่งบอก
ตอนแรกบอกว่าหกโมงโทรมาอีกทีนึงว่าหกโมงครึ่งพอกันใจบอกทุ่ม
เพิ่น
ก็งานแต่ละงานมีแต่ไกลๆเนาะ
บัดนี้ เลิกจริงๆน่ะทุ่มสามสิบเก้านาที
นี่ค่ะ
ประมาณนั้นแหละมั้งที่เช้าแล้ว
อืม ไผสิเทแต่เว้นแท้เนาะ
อืม
บ่ค่อย
แต่ว่ามื้อนี้เป็นร้อนๆ
เข้าไปทางในเขาเว้าเว้าบอกว่า
แม่นเป็นอ้าว ๆ คือมื้อวาน มื้อวานก็อ้าวจั่งซี้ล่ะมื้อนี้ตกดึกมาอั่น
อ่าเททองทุ่มสามสิบเก้านาที
หนาว
เย็นแม่น
นี่แหละทุ่มหนึ่งเขาจะไปเตรียมสแตนบาย
เท่ากับย่างไปแต่แต่
นะพิมพ์
อย่าให้ลาไปหาทอคนหุ่มลาหลาย
ฮะ
<chuckles> เอาอีกแล้ว
เคล็ดลับเสียง
แกล้งแต่ตลก
แม่งอีหยังแม่งอัน
ส่วน
อีซ่อน
หนามันบ่ได้ดำเลยหนามันเขียวแหมเขียวเขียวมัน
แมงเบิกธรณี เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเบิ่งหน้าตุข่อยเด้อ ตุข่อยก็กินยาเดียวกันเฮโมวิตโกมันก็โก
เขียวมันจะ ของเจ้ายังดีได้มีสีชมพูของอีนี่เขียวแหมเขียว
แม่นบ่กินคือกันติ
แม่น แม่เจ้าเบิ่งเฮโมวิตโกมันก็กิน
เฮโมวิตสีเขียวแน่นอนเลย
เจ้าก็กินข้อยก็กิน
เจ้ากินสีแดงบ่ อีนี่กินสีเขียวนี่นะ
<laughs>
บำรุงแหมบำรุง
บำรุงสมอง
บำรุงเลือดด้วยนะ
บำรุงเลือดเพราะว่าเราพักผ่อนบ่เพียงพอแหม
เอาตกไปหามากินแล้ว อีเบียพุ่มตามอีเบียพุ่มก็จะเห็นอีเบียแล้ว
มัน บ่ออก
คือดอกยาง
บ่
เดี๋ยว
บ่ดีดอก
มันคือขาว
น้ำปลาร้ามันมันเกินบ่ออกมันกับน้ำแห้งบักคัก
พอกันใช้มือแรงมากินแกงมาใหม่เด้อ
ของดีพออยู่
ใส่
ใส่อ้อยเสีย
แกงมาใหม่อยู่
จักโมง
จังน้อยบ่ละคุณเพื่อน
ได้ได้ได้
เจ้าของได้นอนก่อนเขาเนาะสาวเออ
บอกไอ้บ้านว่าไอ้
หมู่อ้ายเลิกพู้นแหม
เซเว่นน่ะปิดแล้วเด้อสิซื้ออ้อย
แต่หลังสี่ทุ่มไป
แล้วก็เดินทางอีก
แต่ว่านอน
นอนเลย
งานแล้ว
ผิดเวลาซื่อ
ไปเมื่อย ไปเมื่อยขับรถได้ผมเมื่อยเมื่อยตั้งแต่ขับรถเองไหม
แม่น
มันเป็นบางมื้อที่บ่พอ
ไปนอก สามสี่ทุ่มคนไปนอกเลยไก่สามร้อยโลสองร้อยโลเนาะไก่
อ่ะกินแล้วมันบ่เพียเลยคือข้างหน้า
เฒ่าแล้วก็
แม่น
นี่เลย
เป็นจั่งซั้นล่ะมันบ่แข็งแรงคือคน
เดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยากาศข้างหน้า
บอกว่าหาหาเด็ก
ขอย่อมขอย่อม ขอย่อมเรา
หาเด็กมาขับ
กำลังยัด
บ่ทันซึก
ปูสาดกันแตกบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยทีเดียว
ก็
หาเด็กมาขับรถ
โอ้ย
เพิ่นบ่ทันซึกเขาพรรษาปีไหนออกพรรษาปีไหน
ซอย โอ้
บวชพร้อมกันแล้วพอจะไปบวช
โอ๊ ย
มีสองอย่าง
เออ
ฮะพระเฒ่าโพดบ่เอา
โอ้ เมื่อยเนาะ <chuckles> เมื่อยเนาะ
ที่คาดซื้อเสื้อ
พ่อ
โอ้
ฮะยาคู่บ่เป็นหยังคือบ่มีผัว
เออ
เฒ่าแล้วหาคนดูแล
ปัดเจปีช่วงสามสี่ทุ่มนี่คอยสลบซุมื้อซุมื้อเลย
โอ้เจ้าก็ยามเว้นเจ้าก็สู้คักเนาะ
มันเมื่อย
แม่น
บัดนี้เรื่องขับรถไกล
เบิ่งเจ้าของตื่นถ่ายคลิปตั้งแต่ อั่นอืม
มากินข้าวซะพิมพ์
แล้วก็ย่างหลาย
<clears throat> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้างก็บ่มีเงินจ้างนี่ล่ะ
แหม อาหารสิงโต
พอกันใช้บ่มีเงินผู้ใดสิมีเนาะ
<chuckles> โอ้ พ่อใหญ่มอดแม่นเลามาแต่เรือนไป
อุ้งอิงเนี่ยมีเงินให้พอแน่
นี่จังไดบ่มี
เอาติ แม่นบ่ล่ะ
ถ้าว่าอุ้งอิงว่าว่าบ่มีเงินข่อยเชื่อเชื่อเลยเพราะว่านั่งบ่รู้เลยว่าเงิน
เงินอยู่ <chuckles> เนาะแม่น้อย เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ